ลักษณะของผู้หญิงที่เลอค่าต้องมีสามข้อนี้ค่ะ ข้อแรกเลยเป็นคนที่สามารถจัดการกับตัวเองได้ ผู้หญิงเลอค่านะคะ จะสามารถจัดการกับตัวเองได้ แล้วก็มีความรับผิดชอบนะคะ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงชีจัดการได้ค่ะ ข้อที่สองค่ะ มีความมั่นคงทางอารมณ์ ผู้หญิงเลอค่าส่วนใหญ่แล้วจะไม่ใช่พวกที่แบบอารมณ์ร้อนหัวเสียวิดวิดวัดวัดแต่จะเป็นผู้หญิงที่นิ่งสงบวิเคราะห์สถานการณ์ พูดง่ายๆว่าเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นคงในด้านของอารมณ์ ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ ไม่เอาตัวเองผันไปตามสถานการณ์นั้นค่ะ แต่จะมีสติอยู่เสมอ และสุดท้ายข้อที่สามนะคะมีความเชื่อมั่นในจุดยืนของตัวเอง ผู้หญิงเลอค่าส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงที่มีความเชื่อมั่น และที่สำคัญคือมีจุดยืนเป็นของตัวเอง จะไม่เอ็นเอียงไปตามลมปากที่ใครพูดนะคะ เธอจะมีจุดยืนเป็นของตัวเองอย่างมั่นคงนั่นเองค่ะ